สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาไลฟ์สดในหัวข้อเรื่องอาการชาร์จไฟไม่เข้าตอนที่2นะครับ ก็จาก ตอนที่แล้วนะครับก็คือเป็นอาการชาร์จไฟไม่เข้าเลยนะครับ ที่เรา มาดูกันนะครับว่าในส่วนของคราวที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นการทบทวนให้เบื้องต้นนะครับ เราจะทำการวัดไฟตรงไหนบ้างครับจุดที่ 1 ก็คือก้นชาร์จนะในการวัดไฟคือคุณจะต้องเสียบสายชาร์จเข้าไป แล้วเราก็จะวัดไฟบริเวณนี้นะครับ ก็คือว่าจะมีกระแสไฟมาหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีมาก็แปลว่าก้นชาร์จเสีย คุณก็เปลี่ยนก้นชาร์จไปจุดที่ 2 วัดตัว L จุดที่ 3 วัดตัว C ต่อไปจุดสุดท้ายวัดที่ขั้วแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ว่าถ้ามีกระแสไฟมา 4.1 โวลต์ก็แปลว่าเราใช้ 1 แอมป์ 4.5 โวลต์ก็คือเราใช้อะแดปเตอร์ 2 แอมป์ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็คือไปตรวจสอบดูนะครับว่าจุดไหนที่เสียและใช้ได้นะครับ ไปดูจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการสอนซ่อมมือถือออนไลน์ ซึ่งใครสนใจนะครับสามารถที่จะทักมาได้นะครับ สวัสดีครับผม รอบหน้านะครับ รอบหน้าผมจะเปิดในรอบเช้า ซึ่งเป็นวันที่ 1 นี้นะครับ ใครสนใจรีบทักมานะครับ ตอนนี้ว่างอีก 2 ท่านเท่านั้นนะครับ ก็วันจันทร์จะเริ่มการสอนที่ 10 โมงถึง 11 โมงครึ่งนะครับ เรียนจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วก็อีก 1 รอบก็คือรอบวันที่ 4 เป็นรอบค่ำนะครับ ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่ง รอบนี้ก็ยังเหลืออีกหลายท่านใครสนใจทักมาได้นะครับ ในรอบวันที่ 4 ก็ยังขาดอีกประมาณ 5 ท่านใครสนใจรีบทักมานะครับ ถ้าเต็มแล้วก็คือผมจะสอนแค่รอบละ 7 คนเท่านั้นเองนะครับ มากกว่านี้ไม่ได้นะครับ มาดูในข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 ตรงนี้ก็คือเป็นอาการชาร์จแล้วเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นสาเหตุเกิดจากอะไรในส่วนของคราวที่แล้ว เราวัดไฟตามจุด ไปหมดแล้วนะครับ ที่ผมทบทวนให้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ 1 2 3 และ 4 นั่นเองนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าจุดที่ 1 ไม่มาก้นชาร์จเสีย จุดที่ 2 ไม่มาตัว L ขาดจุดที่ 3 ไม่มาตัว C รั่ว จุดสุดท้ายไม่มา IC ชาร์จเสีย อันนี้คือตามขั้นตอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกระแสไฟก็เราก็จะต้องมีจุดวัดต่างๆ ต่อไปจุดที่ 2 นะครับ เป็นหัวข้อที่ 1 ว่าเราจะต้องเช็คอะไรครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะมีขั้วชาร์จที่อยู่ตรงกลางเขาเรียกว่าจุด Data นะครับ จุด Data ที่ไปเชื่อมต่อกับ CPU บางรุ่นก็เข้า IC ชาร์จ แล้วก็กลับมาเข้า CPU เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ซึ่งคุณจะต้องวัดค่าโอห์มบริเวณ2ขานี้นะครับ ที่ติดกับลายบวก เพื่อตรวจสอบดูว่ามีค่าโอห์มมาไหมวิธีทำก็คือง่ายๆเลยนะครับ ก็เราก็ใช้มิเตอร์นะครับ ใช้มิเตอร์ปรับไปที่ย่านไดโอดนะครับ ย่านไดโอดก็คือย่านนี้นะครับ วิธีทำก็คือให้เราใช้มิเตอร์ด้านหนึ่งแตะที่กาว กาวก็คือขั้วลบนะครับ ขั้วลบที่ตัวเครื่องเราไม่ต้องจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ผมแตะกาวไปแล้วหนึ่งด้านนะครับคุณสังเกตที่มิเตอร์นะครับ ผมจะวัดค่าโอห์มคุณจะเห็นว่านี่คือค่าความต้านทานเห็นไหมครับ ค่าความต้านทานที่มันเกิดขึ้นบริเวณขาตรงกลางนะครับถ้าเกิดว่าขาตรงกลางไม่มีค่าความต้านทานเกิดขึ้นเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับแปลว่า ก้นชาร์จไม่ได้สัมผัสกับตัวเครื่องนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเหตุทำให้เปอร์เซ็นต์การชาร์จไม่เข้า เพราะฉะนั้น แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าจุดไหนที่มันลายขาดไปก็คือจุดที่เราวัดแล้วปรากฏว่าค่าโอห์มไม่มาจุดนั้นก็แปลว่าลายขาด ลายขาดแล้วคุณจะทำยังไงครับคุณก็ต้องต่อลายจากจุดที่ขาดไปหาจุดที่ต่อกัน อย่างเช่นนะครับ ในลายนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับในลายนี้คุณจะเห็นว่า มันจะไปต่อเข้ากับอุปกรณ์2ตัวนี้ที่ผมเขียนเอาไว้นะครับอุปกรณ์ดำๆนี้ก็เป็นตัว R นะครับเป็นตัวต้านทานทั้ง2ตัวในลายนี้จะมีตัว C คร่อมอยู่ด้วยครับ มีตัว C ที่ลงกาวนะครับ2ตัวคร่อมอยู่ ลูกศรก็คือลงกาวนะครับก็จะมีตัว R และตัว C เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ลายวงจรคุณก็ไม่ต้องเปิดลายวงจรนะครับคุณเอากล้องส่องลงไปปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นว่าลายก้นชาร์จเนี่ยมันจะมีเส้นที่วิ่งไปเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าตอมันหายไปเนี่ยเป็นเหตุทำให้มันไม่ต่อกับ ลายปริ้นเส้นนี้มันก็คือขาดไปด้วยนะครับคุณจะเห็นว่ามีตัว R 2ตัวที่ไปต่อกันเห็นไหมครับ คุณก็ทำการต่อลายจากจุดที่คุณเห็นว่าวัดค่าโอห์มไม่มาแล้วมันขาดก็ไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์บริเวณนี้ ซึ่งทำให้มันครบวงจรการทำงานแค่นี้เองครับเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่มันก็ขึ้นแล้วครับ อันนี้คือวิธีแก้ไขวิธีแก้ไขก็คือให้เราต่อลายจากก้นชาร์จไปหาตำแหน่งที่คุณเห็นว่ามันเป็นลายที่ต่อกัน ซึ่งสังเกตง่ายๆบางท่านซ่อมมือถือขาดการสังเกตไปคุณก็จะไปดูลายวงจรท่าเดียวเลยครับปรากฏว่าวันหนึ่งก็ยังหาลายวงจรไม่ได้ว่าไปไหนไปต่อกับอะไร คุณขาดการดูไปนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับการเรียนออนไลน์ผมจะสอนในทุกขั้นตอนคุณสามารถที่จะซ่อมเครื่องเป็นนะครับจากคนที่ไม่เป็นเลยก็มาเป็นได้จากช่างที่เช็คไม่ได้คุณก็กลับมาเช็คได้เช่นกันซึ่งสามารถจะต่อยอดของคุณไปได้อีกค่อนข้างเยอะนะครับ ค่าเรียนนะครับผมก็เก็บ 3,500 บาทครั้งเดียวนะครับก็เราสามารถที่จะรู้ในทุกๆเรื่องของในวงจรมือถือทั้งหมดนะครับเป็นงานฮาร์ดแวร์ ทุกอย่างในส่วนที่ผมสอนนะครับก็ส่วนใหญ่จะสอนเทคนิคการซ่อมทำให้การซ่อมของคุณเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับแทนที่คุณจะต้องมานั่งทำอะไรวุ่นวายเสียเวลานะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อคุณสามารถที่จะวัดค่าโอห์มได้แล้ว แต่ปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ขึ้นอยู่ คุณจะวัดอะไรต่อครับ ก็เราจะต้องวัดไฟดูนะครับ วัดไฟยังไงครับ คุณก็เสียบสายชาร์จเข้าไปเหมือนเดิม ตรงนี้คือเราไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ supply ตัวนี้เป็นตัววัดไฟนะครับ ถ้าเราใช้มิเตอร์วัด เราก็ปรับไปที่ย่านวัดไฟ ถ้าเป็นตัวนี้เป็น DCV 20 เป็น Analog DCV 10 หรือเป็นมิเตอร์ดิจิตอลทั่วไปก็ปรับไปที่ตัว V ตัว V ก็คือค่าโวลต์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัววัดนะครับ ให้เราสังเกตดูว่าบริเวณจุด Data จะมีไฟมาเท่าไหร่บ้าง <coughs> คุณจะเห็นว่า <coughs> อันนี้คือต้องแตะกาวด้วยนะครับผมถึงแตะกาว ดูนะครับ คุณจะเห็นว่ามีกระแสไฟมาเห็นไหมครับ 1.6 โวลต์มาจากไหนครับ 3.0 โวลต์ 2.9 โวลต์มาจากไหนครับ เห็นหรือยังครับ 3.0 โวลต์ในส่วนที่ไฟเข้ามาก็คือ 5 โวลต์เนี่ยมันเป็นไฟบวก จากขาแรกนะครับ ก็คือทางด้านนี้ขาแรกเลยเป็นขาไฟบวก ขาตรงกลางเนี่ยมันเป็นไฟที่ออกมาจาก IC Charge ครับผม เรามาดูนะครับ หรือมาจาก CPU นั่นแหละครับ เพราะว่ามันเป็นลายที่ต่อเนื่องกัน ถ้าเกิดว่าคุณวัดค่าโวลต์ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ในหัวข้อที่2เนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่า IC Charge ของเราตัวเนี้ยมีปัญหาหรือเสีย ซึ่งเป็นเหตุทำให้เปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวกับลายขาด เพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้ก็คือมีการเสียอยู่ 2 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือถ้าค่าโอห์มไม่มาแปลว่าลายขาดคุณก็ต้องต่อลายนะครับ <coughs> ต่อลายไปหาจุดเชื่อมต่อ ต่อไปในส่วนที่ 2 ถ้าคุณวัดค่าโวลต์ไม่มาก็แปลว่า IC Charge เสีย แค่นั้นเองครับ IC Charge ตัวนี้เสียไป คุณก็ทำการเปลี่ยน IC Charge ตัวนี้ไป เพราะว่า IC Charge จะทำหน้าที่ก็คือทำให้ชาร์จประจุแอมป์ให้แบตเตอรี่ ถ้าประจุแอมป์ไม่ขึ้นแปลว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้น ก็แปลว่า IC Charge ไม่ทำงาน แต่คุณต้องหาสาเหตุที่แท้จริงให้เจอ นี่คือการวัดในเบื้องต้นที่เราสามารถที่จะทำกันได้นะครับใครสนใจที่จะเรียนก็มาเรียนได้ครับ ก็ไม่เสียหลายอะไร คุณสามารถที่จะประกอบอาชีพได้นั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือคลิปหน้าจะเป็นหัวข้อที่ 3 เรื่องอาการชาร์จแล้ว error นะครับ มันเกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นให้เราติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะมีคลิปมานำเสนอกับทุกท่านนะครับ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะครับ บางคนก็วัดไฟไม่ได้นะครับในการเรียนออนไลน์ผมจะสอนถึงวิธีการวัดไฟที่ถูกต้องว่าเราจะทำยังไงจะจ่ายไฟเข้าไปตรงไหนบ้างตำแหน่งไหนบ้างที่เราสามารถที่จะวัดไฟได้กระแสไฟมีอะไรบ้าง มีทางเข้าและทางออกแบบไหน ตรงนี้ผมสอนหมด ซึ่งทุกท่านจะทราบนะครับ ถ้าใครที่เรียนไปแล้วก็จะทราบดีว่าผมก็ยินดีด้วยนะครับที่เก่งขึ้นนะครับ บางคนก็ ก็สามารถที่จะเข้าใจนะครับถึงการซ่อมมือถือ นะครับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับสวัสดีครับ